สวัสดีเพื่อนๆชาว Ragnarok EXE นะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ พ่อค้าพลอยจาก Shanks Channel นะครับ สงสัยใช่ไหมครับว่าผมมาที่เมืองกิฟเฟนทำไม วันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำ map เพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่หา Cyfar ไปขายนะครับ map นี้บางคนก็อาจจะไม่เคยมาก็ได้นะครับ เพราะว่า map ยอดนิยมอย่างแมวน้ำคุกเนี่ย ผมว่าคนมันเยอะนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองกิฟเฟนนะครับ โอเค เมืองกิฟเฟนนะครับ วันนี้เราจะไปตีแมวดำกันนะครับ แมวดำก็อยู่ทางซ้ายของ map กิฟเฟนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปครับ โอเค สำหรับ Cyfar เลยนะครับ ก็ราคาค่อนข้างแพงนะครับ อันนึงก็ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย หาได้วันละห้าสิบอันก็รวยแล้วฮะ ตอนนี้เราออกมาจากเมืองกิฟเฟนนะครับ มาทางซ้ายแล้วก็ไปข้างบนนะครับ เป็น map ข้างบน สำหรับ map นี้เนี่ยก็ จะเหมาะสำหรับ ผู้เล่นที่ มีเลเวลตั้งแต่ หกสิบ นะครับ หกสิบห้า อ่ะ น่าจะ หกสิบถึงหกสิบห้า คงไม่เกิน เจ็ดสิบอะครับ อ่า เพราะว่ามันให้ อี เอ็กซ์ พี ประมาณ หนึ่งพัน นิดๆนะครับ โอเคครับ ลองดูหน้าตาของ map นะครับ มันอาจจะ มืดตื้อๆไปนิดนึง เดี๋ยวผมจะลองเปิดปิดเปิดเอฟเฟกต์นะครับว่า อ่า เป็นยังไง Light Map โอเค มีแสงเงา อันนี้เป็นหมอกนะครับ เอฟ โอ จี Fog อ่ะ เดี๋ยว อ่ะ เอาหมอกแล้วกัน โอเคครับ อันนี้คือ map ที่เราจะมาหา Cyfar กันนะครับ monster ที่มัน drop Cyfar นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ เป็น Wild Rose ของ rare ที่จะมีใน map นี้อีกอย่างนึงนะครับ ก็น่าจะเป็นเสื้อของโจรนะครับ แล้วก็จะเป็น ดอกไม้ที่ drop จากเจ้า Wild Rose ตัวนี้ครับ เป็นดอกไม้ที่โยนล้านได้ประมาณ สี่ห้าหมื่นนะครับ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าดอกอะไร แต่ว่า ก็ตีไปเรื่อยมันก็ได้นะครับ วันละ สองสาม ดอกก็แสนกว่านะครับ แต่วันนี้เราจะมาเน้นที่ Cyfar โอเคครับ เดี๋ยวลองตีให้ดูนะครับว่า มันจะ drop ยากง่ายแค่ไหน โอเคนี่ครับหนึ่งอันแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อว่า เป็นการแนะนำให้ เพื่อนๆที่แบบ ไม่รู้จะไปไหนเนี่ย ก็ มาหา Cyfar ที่นี่ก็ได้ สำหรับเลเวลประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ นะครับ ก็มาได้ครับ จะแนะนำให้ ผู้ที่มา map นี้เนี่ย เป็นสาย AGI ดีกว่าครับ เพราะว่าเจ้าแมวตัวนี้เนี่ยมันมี skill Sonic Bow ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครหลบไม่ได้หรือว่าเลือดน้อยเกินไปเนี่ย มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันจะตายเอา อืม สำหรับใครไม่ซีเรียสในเรื่องการตายก็มาได้ครับ มาหาไซฟ้า โอเค เดี๋ยวผมจะตีให้ดูเรื่อยๆนะครับว่า เออมัน drop เยอะหรือเปล่า มัน ยากง่ายแค่ไหน ก็ลองสังเกตกันดูนะครับ นี่ครับ drop อีกแล้ว เป็นไงครับ ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับ นี่ครับ มาเรื่อยๆครับ ลองนับดูนะครับ เมื่อกี้มาไม่ถึง น่าจะไม่ถึงสองนาทีนะครับ ก็ได้แล้วตั้งหลายอัน ได้ไปตั้งหลายอันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกด ไม่ต้องกดดีกว่า เราสังเกตเวลานะครับ ตอนนี้ ยี่สิบ นาที โอเคนะครับ เดี๋ยวจะตีให้ดูสัก น่าจะ สิบ นาทีนะครับ ว่าได้ประมาณกี่อัน ตอนนี้ก็ สิบสี่ อันแล้วนะครับ ดูเป็น ค่าเฉลี่ยหรือว่าดูคร่าวๆแล้วกันครับ ว่า มัน drop ยากง่ายแค่ไหนครับ เผื่อใครอยากจะมาหาครับ นี่นะครับ นอกจากจะ drop ไซฟ้าแล้วยัง drop เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นจระเข้ย่าง จระเข้ย่างมันก็เพิ่มเลือดได้นะครับ อ่า ผมไม่แน่ใจนะครับว่าตัวเนี้ยมัน drop ธนูหรือเปล่า แต่ว่า มอนที่มันถือธนูอย่างนี้มัน ก็น่าจะมีโอกาสได้นะครับ อาวุธประเภทธนู ก็ตีๆไป นี่ครับ drop โอลิเล็กด้วย อ่า อย่างเจ้าแมวเหมียว แน่นอนว่าถ้าเราตีมันเราต้องได้สายฟ้าแน่นอนอยู่แล้ว นี่ครับ หนึ่งเมล็ดแล้ว นี่ฮะ สองอัน มันก็ตายไม่ยากนะครับ เพราะว่าเลือดมันน้อย ส่วน อี เอ็กซ์ พี ก็ ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แต่ว่า ถ้าใครอยากมาหาไซฟ้าแล้วก็ไม่อยากเจอคนเยอะๆเนี่ย ก็แนะนำมาแบบนี้ได้ครับ รวยแน่นอน นี่ครับ ลองสังเกตดูนะครับ อ่า อย่าง ตัวนี้ก็น่าจะห้าสิบกว่าๆนะครับ เลเวลห้าสิบกว่าๆมีหมวกคลอส ของ อ่า คริสต์มาสด้วย ทำให้เก็บเลเวลสบายมาก ส่วนพ่อค้าตัวนี้เนี่ยยังทำไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวว่าจะไปทำให้เสร็จ มันจะได้มีหมวกครอสใส่กับเขาสักที สำหรับ status นะครับ มาก็ลองดูนะครับ ก็ประมาณนี้ เอ จี เก้าสิบเก้า นะครับ Strength ห้าสิบสาม Dex สามสิบหก Luck สามสิบ นะครับ ก็จะเป็นสาย mix ผสมสารนะครับ เดี๋ยวก็น่าจะลง Strength ยาวๆนะครับ เพื่อ อ่า จะได้ตีแรงสักนิดหนึ่งครับ นี่ครับ ไซฟ้า ผ่านไปสามนาทีนะครับ ก็ถือว่ามัน drop ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ drop รัวๆเลย ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเมื่อกี้มันมีอยู่เท่าไหร่ แต่ว่าให้เพื่อนๆดูกันเอาเองแล้วกันว่า มัน drop ง่ายขนาดไหน นี่นะครับ ได้อีกแล้ว แล้วก็ข้อดีของ map นี้เนี่ยก็คือเวลามีของตกนะครับ แมวอีกตัวมันก็จะวิ่งมาเก็บของฮะ อุ้ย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  นี่นะครับ ไซฟ้า drop เรื่อยๆรัวๆ สำหรับเจ้าแมวเนี่ย มันรู้สึกว่ามันจะ drop หมวก หมวกอะไรสักอย่างนี่แหละครับ มัน drop ง่ายเหมือนกัน เดี๋ยวจะลองตีให้ดูเรื่อยๆครับ เผื่อเราได้หมวกไปใส่เล่นๆ ตอนนี้ก็ status ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ลองสังเกต เอส พี ดี นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า โดยที่เราใส่ ฮูดเลดิกนะครับ แล้วก็เสื้อธาตุน้ำ จริงๆมาที่นี่ก็ถ้าเกิดคุณเลเวล หกสิบ เนี่ย ก็หาเสื้อที่เพิ่มเลือดมาก็ได้นะครับ เป็นเสื้อปูป้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ เผื่อเราโดนโซนิกโบจะได้ไม่ตายนะครับ โอเค ลองสังเกตนะครับว่าเราได้ไซฟ้ากันง่ายมากๆเลย มันไม่ยากอย่างที่คิดเลยครับ นี่ครับ มอนมันเลือดไม่เยอะนะครับ นี่ครับไซฟ้ามาอีกแล้ว โอเค ลองสังเกตดูนะครับว่ามัน drop รัวแค่ไหน เผลอแป๊บเดียวก็สามสิบอันแล้วครับ อ่า ไม่กี่นาทีนะ สำหรับ อ่า หลังจากผมลงคลิปไปเนี่ย แน่นอนว่าที่นี่น่าจะคนเยอะนะ แต่ว่ามันก็คงไม่เยอะตลอดเวลาหรอก ยังไงก็ลองมาล่ากันดูได้นะครับ ที่นี่รับรองว่าเด็ดแน่นอนอันนี้ไม่ drop เลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ตีไปเรื่อยๆโอเคครับ ลองเดินหาดูเรื่อยๆ ตอนที่ผมเล่นแรกๆเนี่ยนะครับ อ่า ที่นี่ก็คนเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีพวกหักไม้บอสมาแกล้งครับ แบบนี้แหละ จำได้ดีครับ โอเค ลองสังเกตไซฟ้าดูนะครับ มัน drop รัวๆเลยทีเดียว นี่นะครับ มีฮันมาหาด้วย นี่ครับ drop อีกแล้วลองดูนะครับ มันได้เรื่อยๆจริงๆนะครับ ไม่ได้โกหก อย่าง B-Wing ไม่ใช่ B-Wing ดีครับ ไฟวิงอันนึงเนี่ย มันราคาแค่ห้าสิบ เราบินไปเรื่อยๆเนี่ย แลกกับไซฟ้าอันละ สองพัน กว่านะ ยังไงก็คุ้มนะครับนี่ครับ คนนี้เขาได้สองอันเลยโอเค เดี๋ยวเราจะตีให้ดูอีกสองนาทีนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันมีประโยชน์นะครับ สำหรับ ผู้เล่นทุกคนที่จะเก็บเงินซื้อไอเทมนะฮะ นี่ครับ ได้อีกแล้ว ก็ไม่ต้องเสียเวลาเดินไปตีแมวน้ำแล้วก็แจมกับคนอื่นนะฮะ อ่า ประมาณเหลือประมาณหนึ่งนาทีกว่านะครับ โอเค ตอนนี้มันก็ไม่ drop ให้เลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ตีเรื่อยๆ โอเค นี่มาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆนะครับว่ามันได้ทีแค่ไหน ตอนนี้ก็ สามสิบแปด อันนะครับ อ่า สามสิบแปด อัน ถือว่าไม่เลวนะครับ อ่า ลองดู อี เอ็กซ์ พี ครับ มันก็ได้เรื่อยๆครับ ทีละนิดก็ยังดี อ๋อ ลืมบอกไปนะครับ ไอ้เจ้าขวดที่ drop จากโพลิ่งเนี่ย เราสามารถเอาไป โยนร้านได้นะครับ รู้สึกว่าน่าจะอันละหกร้อยนะครับ อ่า ยังไงก็ เผื่อผ่านไปแล้วตีโพลิ่งเนี่ย ก็อย่าลืมเก็บเอาไปขายกันนะครับ มันมีราคาอยู่ โอเค เดี๋ยวจะตีให้ดูตัวสุดท้ายนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า อ่ะ ตัวแล้วกัน ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ สำหรับ อ่า วันนี้ก็ น่าจะได้เห็นอะไรบางอย่างนะครับ สำหรับการล่า Cyfar ก็จะเห็นได้ว่า มัน drop ไม่ยากเลยนะครับ อาจจะได้นาทีละอันสองอันด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าเกิดตีแบบจริงจังเนี่ย สำหรับผมก็มาแนะนำเฉยๆนะครับ อ่า เผื่อใครยังไม่รู้ก็ มาตีที่นี่ได้นะครับ สำหรับใครที่เลเวล หกสิบ ถึง อ่า เจ็ดสิบ เนี่ยก็มาเก็บเลเวลที่นี่ก็ได้ครับ แล้วก็คุณอาจจะรวยไม่รู้เรื่องครับ บอกได้เลย โอเคครับ สำหรับวันนี้พ่อค้าพลอยจาก Shanks Channel ก็ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ สำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ สำหรับใครที่ คิดว่าคลิปของคุณเนี่ยมันไร้สาระมากเลย ก็ dislike ได้นะครับ ไม่ว่ากัน โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ